สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ สวัสดีชาวซอง สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีสมาชิกท่านเก่าๆ ใหม่ๆ ที่ติดตามรับชมรับฟังช่องนี้นะจ๊ะ อ่ะ เรามาที่ความรัก มายังมาอัปเดตกันที่สถานการณ์ความรักของคุณนะจ๊ะ มากันที่ธาตุลมเมถุนตุลกุมนะจ๊ะ ถ้าใครเจอความรักแบบนี้อยู่ก็ดูคลิปนี้ได้ แต่ถ้าไม่มีสถานการณ์เหล่านี้ก็เลื่อนผ่านเลยไปแล้วก็ไปดูคลิปอื่น โอเคไหมจ๊ะ มา เรามาดูกันว่าธาตุลมเมถุนตุลกุมค่ะ ถ้าคุณจับได้ว่าคนของคุณไปมีคนอื่น สิ่งที่เขาจะทำถัดจากนี้ไปคืออะไร โอเคไหม เขาจะเลือกเราไหม เขาจะเลิกกับทางนู้นไหม เขายังจะ รักเราไหมอืม อารมณ์ประมาณอย่างเงี้ย ดูเป็น guideline ดูเป็นบันเทิง ดูเป็นขำๆ ดูเพราะไม่มีอะไรดู อาจารย์เอาพลังงานบวกๆมาให้ ยัง ยังไอ้นี่ถึงอาการความรัก ความรักไม่ใช่เรื่องใหญ่ของชีวิตนะคะ ปากท้องต่างหากเงินทองเรื่องใหญ่ของชีวิต ไม่มีความรักไม่ตาย แต่ถ้าไม่มีเงินตายสนิทนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นดูให้เป็น guideline พออย่าเอาความรักมาเป็นปัญหาใหญ่สำหรับชีวิตของคุณเอง โอเคไหมมา ขอดูความรักของคุณลม คุณมีความรักแบบไหน อาจารย์มีข่าวฝากประชาสัมพันธ์นิดนึง เปิดคอร์สการเรียนการสอนดูไพ่ยิปซีแบบศาสตร์ตะวันตกนะคะ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหานี้ นะจ๊ะ ถ้าคนที่สนใจอยากเป็นศิษย์อาจารย์รุ่น เจ็ด แล้วนะคะ อาจารย์สอนเป็นรุ่นที่ เจ็ด เรียนตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกนะ โอเคไหม เรียนที่กรุงเทพค่ะ สีลมซอยสาม รับ สิบ ที่นั่งเท่านั้นนะจ๊ะ โอเคไหมอ่ะ มา ถ้าสนใจแอดไลน์มาคุยใต้คลิปนะจ๊ะ ไพ่ของคุณค่ะ ความรักของคุณเป็นแบบไหน มันพังไปแล้วเหรอ มันพังไปแล้วเหรอ ไพ่ใบแรกเป็น The Emperor ค่ะ คุณอาจจะไปคุยกับคนที่เขาค่อนข้างมีความมั่นอกมั่นใจมั่นหน้ามั่นโหนกมาก <laughs> Emperor นี่เป็นคนที่แบบว่าอารมณ์คือเขาน่าจะมีลูกน้อง มีบริวาร มีบุตร หรือเป็นคนที่อายุมากๆหน่อย สี่สิบห้า ปีถึง ห้าสิบ ปีขึ้นไปก็ได้ หรือเป็นคุณก็ได้ ความรักของคุณมันมีคนที่อายุต่างกัน อายุต่างกันด้วยนะจ๊ะ แตกต่างเรื่องของสถานะด้วยนะจ๊ะ อืม ความรักที่ผ่านมาเป็น The Tower เลยอะทำไมอะอะไรที่เกิดขึ้น สามถ้วย Ace of Cup สี่ถ้วย สิบถ้วย ความรักของคุณเป็นความรักแบบไหน เป็นความรักที่คนคนนี้อาจจะเป็นเพื่อน เพื่อนรุ่น เพื่อนรุ่นพี่ รุ่นพี่ รุ่นน้อง ครอบครัวรู้จักกัน มาเนิ่นนาน ครอบครัวคุณรู้จักเขา ครอบครัวเขารู้จักกับคุณ อารมณ์นี้ และเป็นคนไม่โสดหรือเปล่า นะอาจจะเป็นคนที่ไม่โสด เขาอาจจะมาหวั่นไหวไหวหวั่นกับคุณและเขาไม่หวั่นไหวกับคนอื่นด้วยโปรไฟล์ของเขาฐานะหน้าที่การงานการเงินดีดีดีมากๆใครก็อยากได้คนมีสตางค์คนมีฐานะดีเอ่อคนมีดูแบบ มีสง่าราศีดีอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยประมาณเนี้ยเป็นที่ต้องการของตลาดประมาณนั้น คุณอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์คุณอาจจะเป็นเพื่อนกับเขายังอยู่ในแวดวงเดียวกันสังคมเดียวกันหรือเป็นเจ้านายลูกน้องได้เหมือนกันคุณรักเขา Ace of Cups รักเขารัก รักและคาดหวังด้วยมีความรักมีความคาดหวังตัวคุณเองเนี่ยจริงๆก็มีคนเข้ามาหลายๆคนนะมาหยิบยื่นโอกาสหยิบยื่นไมตรีมาหยิบยื่นเหมือนเหมือนเหมือนเขาอยากทำความรู้จักกับคุณเขาชื่นชมเป็นการชื่นชมเป็นการชื่นชอบได้หมดอารมณ์เนี้ยแต่คุณก็ไม่เอาคุณเป็นคนเลือกเยอะอืมหรือคุณเองเนี่ยก็ไม่อยากได้ความรัก ที่เป็นความรักที่ฉาบฉวยคุณอาจจะมีภาระหน้าที่ที่มีความรับผิดชอบ ในตัวคุณเองเยอะมากเพราะฉะนั้น อาจจะไม่ค่อยจะ ให้ความสำคัญในเรื่องของความรักมากนักอ่าเป็นคนที่มีความคิดในเรื่องของความรักตัวคุณเองก็ไม่ธรรมดานะเป็น The Empress เลยนะหน้าที่การงานหน้าที่ทางสังคมเป็นคนที่ดูแลคนอื่นได้ดีเป็นแม่ของลูกบางคนเป็น single mom single dad เป็นแม่ก็เป็นพ่อเป็นผู้นำครอบครัวเออ หน้าที่ดีฐานะดีเท่าเท่าเทียมกัน The Emperor กับ Empress เนี่ยถ้ามาเจอกันแบบเนี้ย Emperor เอา Empress ไม่อยู่นะคะเพราะว่าทำไม Empress เป็นอะไรที่ดูมีฐานะดีก็ใครก็ไม่ค่อยกล้ายุ่งมีอำนาจมีบารมีเช่นเดียวกันนะจ๊ะ ใครใครสั่งคุณไม่ได้ถ้าคุณจะยอมใครนะคุณก็จะยอมเพราะว่าคุณรักอืม รม นะจ๊ะหรือบางคนเป็นคนที่มีชื่อเสียงโด่งดังเป็นยูทูบเบอร์นักร้องนักดนตรีเป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็นใครก็ได้ที่แบบดูเฉิดฉายอะไปไหนไฟส่องหน้าอารมณ์ประมาณนั้นอารมณ์ประมาณนั้นนะจ๊ะ คุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่เขานิ่งๆ เขาแสดงออกไม่เก่งหรือก็ไม่แสดงออกก็ไม่รู้เพราะว่า เฉยๆนิ่งๆไม่ไหวติงต่อการตัดสินใจทำอะไรก็ตาม เหมือนคุณรู้สึกการเป็นผู้ให้เหมือนคุณให้ความรักคุณชอบคนคนนี้มากคุณเอาใจคุณคุยก่อนคุณทักก่อนคุณเข้าหาก่อนคุณเอาอกเอาใจแต่เขาดูนิ่งจัง ดูไม่เห็นจะชอบเราหรือจริงๆอาจจะชอบแหละแต่ว่าไม่ค่อยแสดงออกด้วยท่าทีด้วยความระมัดระวังตัวของตัวเขาเองอืม มีความรู้สึกถึงอารมณ์ที่ชอบฉันรับฉันได้ไหมในสิ่งที่ฉันเป็นแบบนี้ฉันแรงนะฉันแรงแล้วฉันก็เป็นคนแบบนี้ชอบควบคุมชอบ control อ่า อืมเหมือนคุณเหนื่อยอะในความสัมพันธ์ที่อาจารย์มองเห็นเหมือนคุณเหนื่อยเหนื่อยกับความสัมพันธ์เนี้ยแล้วก็ไม่ยอมเหนื่อยอยู่ตรงนี้แล้วด้วยนะเพราะว่าบางคนเนี่ยเดินออกมาจากความสัมพันธ์แล้วล่ะ เป็นความรู้สึกถึง ไม่ไม่อยู่ละอาจจะอยู่มาเป็นระยะเวลานานเซ็งเป็ดมากความสัมพันธ์ไม่คืบ การพัฒนาไม่มี ไม่รู้ว่าเราเป็นอะไรกันไม่มีสถานะในความสัมพันธ์เหนื่อยใจเหนื่อยกับความรู้สึกเหนื่อยกับการที่คนที่ ถูกรักไม่รู้ว่าคนที่ให้ความรักนั้นมันเหนื่อยแค่ไหนอารมณ์เนี้ยละจ้ะ นะจ๊ะดูเขาโอ้อะไรเข้าตาอาจารย์ ดูเขานิ่งอ่ะดูเขานิ่งเขารักเขาก็นิ่งเขาไม่รักเขาก็นิ่งเฉยนิ่งแสดงออกไม่เป็นแสดงออกไม่เก่งหรือไม่แสดงออกหรือกักกักกันแน่ในความสัมพันธ์นี้ เหนื่อยจนจนโบกมือลาแล้วล่ะอาจารย์มองเห็นในไพ่ขอโทษทีนะอะไรเข้าตาอาจารย์ไม่รู้นะ อืม เหนื่อยจนแทบโบกมือลาแล้ว ทำมาเยอะ เหมือนรักเราอ่ะเขาอาจจะบอกว่ารักในความรักของเขานี่คือรักของเขาแล้วแต่คุณคิดว่าถ้าความรักแบบนี้มันเหมือน มันเหมือนจะมีทำไมอ่ะ มันจะมีทำไมในเมื่อความรักมันไม่เกิดการเติมเต็มคุณอาจจะอยากหาใครคนหนึ่งมาสร้างความเติมเต็มแต่มันไม่เติมเต็ม อืมก็เลยคิดว่าทำมาเยอะแล้วล่ะ สิ่งที่คุณ ให้เขาลงไปสิ่งที่คุณทำลงไปให้กับเขานั่นน่ะไม่ได้รับการตอบสนองหรือไม่ได้อะไรตอบแทนกลับคืนมาเลยในบางคนเบิกมือลากันเรียบร้อยหรือในบางคนพังกันแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวทำไมอ่ะขอดูซิมีคนขี้หึงขี้หวงขี้งกขี้เก๊กอยู่ตรงนี้ด้วยล่ะ ขอดูซิว่ามันคืออะไรเนี่ย คุณบอกว่ารักตัวเองดีกว่าค่ะเริ่มกลับมารักตัวเองคุณเองก็หนึ่งในตองอูอ่ะเก้าถ้วยเก้าเหรียญเนี่ยรักคือฉันก็มีคนมาชอบเยอะนะถ้าจะอยู่ในความรักที่ละเลยอยู่ในความรักที่ใส่ใจบ้างไม่ใส่ใจบ้างฉันก็กลับมารักตัวเองดีกว่าดีกว่า The Moon และในความสัมพันธ์นี้มองไม่เห็นอนาคตค่ะและคุณก็ไม่เคยไว้เนื้อเชื่อใจเขาเลยด้วยความรู้สึกเป็นคุณอาจจะมั่นอกมั่นใจหรือรู้ถึงนิสัยใจคอของเขาคุณเลยรู้สึกว่าเขาไม่ได้เป็นอย่างภาพลวงตาที่คุณเห็นคุณอาจจะมองว่าเขาคนนี้ชอบเซ็กชอบมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับใครไปทั่วหรือไม่ได้จริงใจกับใครในความสัมพันธ์ทุกๆความสัมพันธ์ที่เข้ามาเป็นลักษณะของการรักสนุกไม่ผูกพันเท่านั้นโอเคไหมคุณอาจจะดีลกับเมษ อืม มีน พฤษภกันมังกร น้ำกรกฎมีนพฤศจิกนี่คือพลังงานของคุณ แต่คุณยังลืมเขาไม่ลงนะถึงจะเลิกกันแล้วถึงจะห่างกันไปแล้วถึงเขาเฉยๆไม่ว่ามันจะจบลงไปการจบลงไปแล้วก็คือพอคุณคุณถอยออกมาบางคนไม่ได้ทะเลาะกันบางคนถอยออกมาเฉยๆต่างคนต่างเงียบคุณเงียบเขาเงียบคุณเงียบเขาเงียบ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 ต่างคนต่างเงียบกิ๊บเลยก็ไม่ได้บอกเลิกกันหรือบางคนก็อาจจะแบบถอยออกมาแบบคำพูดสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้อ่ะไปดูซิ ไปดูความคิดของเขาสิ ถ้าคุณจับได้ว่าเขามีคนอื่นสิ่งที่เขาจะทำถัดจากนี้ไปคืออะไรเออ ถ้าคุณไปรู้ไปรับรู้เรื่องราวของเขาว่าเขาแอบไปคุยกับคนอื่นแอบไปกิ๊กกับคนอื่นเขาสิ่งที่เขาจะทำ คืออะไร สามดาบก็หงุดหงิดนั่นแหละก็หงุดหงิดนั่นแหละหวาดระแวงหงุดหงิดเจ็บ บางทีมันอาจจะมีคำพูดเป็นบางคำที่ทำให้ให้เจ็บไปถึงหัวใจเลยทีเดียว อ่า สิ่งที่เขาจะทำ ถ้าคุณจับได้ว่าเขามีคนอื่นสิ่งที่เขาจะทำถัดจากนั้นไปคืออะไร เขาก็ยังจะเขาก็คงจะทำต่อละมั้ง เขาก็คงจะทำต่อนะถ้าคุณไม่จับได้คาหนังคาเขาน่ะ เอ่อหรือจับได้คาหนังคาเขาสิ่งที่เขาจะทำคือเฉยค่ะ เฉยเฉยนิ่งนิ่งอืมเหมือนสไตล์เขาเอาความนิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหว ทำนิ่งๆทำเป็นเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเออ The Devil โอ้แม่เจ้าคุณอาจจะดีลกับมังกรพฤษภค่ะ ห้าดาบโอ้โอ้ อาจารย์มองว่าคุณก็คงถ้ารู้ขึ้นมาคุณอาจจะไม่ยอมเงียบก็ได้คุณอาจจะมีคำพูดสุดท้ายที่รุนแรง ใส่ให้เขาก็ได้พูดถึงการรับรู้เออ สิ่งที่เขาจะทำต่อไปคืออะไร เดี๋ยวก่อนนะ The Death โอเค อ่ะ ถ้าคุณจับได้ว่าเขามีคนอื่นเหรอถ้าจับได้เขาจะรู้สึกถึงอารมณ์ที่แบบก็ไม่ได้ก็ไม่ได้เป็นอะไร ก็ไม่ได้เป็นอะไรก็รู้ก็รู้ไป ก็ไม่ได้มีหลักฐานแต่เขาจะลอยตัวเหนือปัญหา เขาจะนิ่ง เขาจะนิ่งแล้วถ้าคุณจะไปเขาก็พร้อมไปเขาก็พร้อมจบเขาก็ไม่ง้อนะเขาก็ไม่ได้ง้อ เขาก็แค่อาจจะคิดว่า ไม่น่าพลาดเลยกูเนี่ย <laughs> เออก็อาจจะมองก็ไม่น่าพลาดให้จับได้เลยเนี่ยคือเขาก็ยังมีความหวังกับคุณในเรื่องของเซ็กในเรื่องของอย่างว่าในเรื่องของความรู้สึกที่ดีกับคุณเขายังมีความรู้สึกที่ดีๆกับคุณนะเขาไม่ได้อยากให้มันจบไปหรอกแต่ถ้าคุณเลือกที่จะจบหรือคุณเลือกที่จะไปเขาก็เฉยๆเขาก็ไม่รั้งเขาก็ไม่เหนียวเขาก็ไม่ทำอะไรเออจบก็จบ จบก็จบ แต่เขาก็ลืมคุณไม่ได้นะ มันมีความรู้สึกเหมือนก็เจ็บเหมือนกันในคำพูดสุดท้ายก็เจ็บเหมือนกันรู้สึกได้หนึ่งในสิ่งที่คุณทำอ่า นั่นแหละ ก็รู้สึกดีๆด้วยอยู่นะไม่ใช่ว่าไม่รู้สึกดีแต่ก็คงไม่ทำใช่ก็คงไม่ทำอะไรหรอกค่ะปล่อยให้ทุกอย่างมันเป็นวันจางหายไปกับอากาศ เขาก็ใช้ชีวิตของเขา ใช้ชีวิตโฟกัสในเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องชีวิตของเขาโฟกัสกับคนที่เขาถ้าคุณไปจับได้ว่าเขามีคนอื่นหรือคุยกับคนอื่นเขาก็คงยังคุยกับคนอื่นต่อไป อืมแล้วถ้าคุณจะเดินออกไปเขาก็ไม่ล้าง เขาเป็นคนอีโก้สูงอีโก้สูงมากแล้วก็ เป็นคนที่ไม่ชอบให้ใครควบคุม ชอบเป็นตัวของตัวเองชอบทำอะไรที่อยากทำฉันอยากทำอะไรฉันก็จะทำนั่นแหละเพราะว่าเธอก็ยังไม่ได้เป็นอะไรกับฉันนี่ ยังไม่ได้เป็นอะไรที่แบบชัดเจน เราก็อาจจะเป็นคนที่ดูใจอาจจะเป็นคนที่ฉันชอบเธอเยอะเลยแหละแต่ฉันชอบเธอฉันก็มีคนอื่นชอบ เออเอากับเขาเดเออเอากับเขาเด ใช่เขาใช้คนเหนือเขาใช้สมองมากกว่าใช้ใจ เวลาเขาจะทำอะไรหรือไม่ทำอะไรเขาต้องคิดไตร่ตรองมาดีแล้วการที่เขาเข้ามา คบหรือดูใจกับคุณตั้งแต่แรกหรือเข้ามาเพื่อผูกสัมพันธ์มันมองถึงเรื่องเซ็กเป็นหลัก เป็น one night stand เป็นความสัมพันธ์ที่เราถูกใจซึ่งกันและกันดีไหมฉันชอบเธอแหละเธอดูน่ารักดีสวยดีดูแบบเซ็กซี่ดีเออน่าน่าค้นหาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า เขาไม่ได้มองถึงความรักที่เป็นความรักที่เราสามารถจะไปกันแบบยั่งยืนและถาวร เขาไม่ได้คบคนเดียว เจ็ดดาบเนี่ยคบหลายคนทีเดียวแหละคุยหลายคนหรือเขาอาจจะเป็นการคิดว่าเขาก็ยังสามารถคุยกับใครหลายๆคนได้เพราะเขาก็ยังไม่ได้คอมมิตกับคุณนี่ เอออารมณ์เนี้ย ดูเหมือนไม่ทุกข์ไม่ร้อนค่ะ ไพ่ของ Knight of Swords เป็นคนไม่หวานขวานผ่าซาก เอาใจคนอื่นไม่เป็นมีแต่คนอื่นมาเอาใจมีแต่คนอื่นเข้าหา อืม อืม และเขาคิดยังไงกับคุณคะ นอกจากที่เขาจะไม่ทำอะไรตรงนี้แล้วแล้วเขาคิดยังไงกับคุณ ก็น้อยใจแหละใช่ ถูกต้อง อืม เขาคิดยังไงกับคุณเหรอ เขาก็ทำใจค่ะสิบดาบโอ้ก็ทุกข์อยู่เหมือนกันแหละก็เจ็บนะในบางคำพูดในการกระทำเขาไม่เคยถูกทิ้งมั้งไม่เคยมีใครมาจับได้เขาหรือเปล่าคุณอาจจะเป็นคนแรกที่จับได้เลยทำอะไรไม่ถูกไม่ใช่ไม่ถูกหรอกก็คือไม่มีหน้าไม่มีไม่มีคือถ้าอธิบายถ้าอธิบายมากเกินไปก็เข้าเนื้อเข้าตัวเขาเองเขาไม่รู้ว่าคุณรู้อะไรบ้างหรือเปล่าหรือเขาก็กลัวคุณว่าพูดอะไรไป มันก็ไม่ได้อยู่ดีมันเข้าตัวเขาเองหมดสิ่งที่เขาพูดเขาก็เลยดูนิ่งๆก็เจ็บเหมือนกันแหละก็เครียดเหมือนกันแหละก็ได้ทำใจหายไปหนึ่ง หายไปแค่หนึ่ง เออมันเป็นความรักแบบไหนวะเนี่ย นะจ๊ะมันเป็นความรักก็ทำใจนั่นแหละค่ะทำแร้นคือการปรับ balance และทำใจอืม แต่เขายังคิดถึงอยู่นะถ้าถามว่าคิดถึงไหมคุณอาจจะเป็นเพื่อนเก่า คนรักเก่าๆที่รู้จักกันครอบครัวรู้จักกันหรือว่าเป็น puppy love ในวัยเด็กๆมีความผูกพันเสียดายเขาเสียดายสิ่งที่เขาเสียดายแล้วเสียใจคิดมากคือเขาก็คิดมากอยู่นะเขาก็มอง <coughs> เขาก็น้อยใจคุณอยู่นั่นแหละว่าคุณแบบ ทำไมจับผิดเขาเหรอไม่ให้โอกาสเขาเลยเหรอทำไมต้องให้อธิบายอะไรอย่างเงี้ย เขาต้องการให้คุณเชื่อมั่นเชื่อมั่นเชื่อในคำพูดเชื่อในการกระทำอารมณ์เนี้ย ก็น้อยใจแล้วว่าตัดสัมพันธ์ได้ขนาดนั้นเลยเหรอไปแบบ ไม่กลับมาเลยเหรอไม่ได้รู้สึกรักเขาจริงๆหรือผูกพันกับเขาจริงๆเหมือนที่เขาผูกพันเหรอเขาก็ผูกพันแต่การผูกพันนั้นเขาผูกไปหลายคนอารมณ์นี้คิดถึงอยู่นะใช่คิดถึงอยู่ มากด้วยคือเขาเป็นคนฉลาดอาจารย์บอกเลยคนคนนี้ ดูโปรไฟล์ดีแต่งตัวดีมีรสนิยมใช้คำพูดดี ตัวโปรไฟล์ของเขาเนี่ยแค่รูปลักษณ์ภายนอกแค่โปรไฟล์นั่งอยู่เฉยๆถ่ายรูปเนี่ยก็ดูน่าเชื่อถือ ดูไม่ได้เจ้าชู้เลยดูเงียบเงียบดูนิ่งๆดูขยันทำงานดูไม่ได้เป็นคนเจ้าชู้พวกเจ้าชู้เงียบ อารมณ์นี้เขาฉลาดเสียดายที่คุณคุณเป็น The Empress ของเขานะคุณเป็นที่หนึ่งในใจเขาเลยนะใช่ แต่ว่าถ้าคุณจะตัดรอนเขาแบบนั้น ก็คงจะเหลือไว้แค่ กัลยาณมิตร ความเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้ไหมวันหนึ่งยังจะกลับมาคุยกันได้ไหมบางคนอยู่ในกลุ่มเพื่อนฝูงในกลุ่มไลน์เดียวกันในที่ทำงานเดียวกันหรือแวดวงสังคมเดียวกันเขาก็แค่หวังไว้ว่าเราคงจะอาจจะกลับมาคุยกันได้เป็นกัลยาณมิตรเป็นเพื่อนวันหนึ่งอาจจะได้กลับมาคุยกันอีกครั้งได้แต่หวังแค่นั้นแต่เขาไม่ทำอะไรหรอกเขาไม่คิดจะอธิบายเขาไม่คิดจะบอกเขาไม่คิดจะแก้ตัวเพราะว่าการที่เขาทำสิ่งเหล่านั้นสิ่งต่างๆบางทีมันเข้าเนื้อเข้าตัวเขามากเกินไปการพูดออกไปและไอ้คุณรู้ในบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันทำให้อะไรนะเรียกว่าคุณอาจจะรู้อะไรมากรู้อะไรลึกก็ได้ ส่วนเขาก็คืนไม่เข้าคายไม่ออกเงียบไว้ดีกว่าความนิ่งมันเป็นคำตอบที่เสียงดังที่สุดของเขาแล้วล่ะ อืม ถามว่าเขานิ่งถามเขาแคร์ไหมถ้าเขารักคุณเขาคงเขาคงต้องอธิบาย ทำไมเขาถึงนิ่งคำคำว่านิ่งของเขาคือคำตอบที่เสียงดังที่สุดแล้วว่าเขาไม่ได้แคร์คุณเขาไม่ได้รักคุณเขาไม่ได้ต้องการคุณถ้าวันหนึ่งที่คุณไปจับได้แล้วคุณจะเดินออกไปจากความรักในครั้งนี้เนี่ยคนที่เขารักกันเนี่ยเขาคงมีคำอธิบายเขาคงมีคำบอกเขาต้องมาง้อเขาต้องมาขอคืนดีเขาต้อง ทำให้เราสบายใจ นี่คือคำตอบของคุณค่ะลมเมถุนตุลกุมโอเคไหม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description บางคนเกิดแล้วบางคนยังไม่เกิดบางคนเป็นอดีตที่ผ่านมาที่เจอที่เจอนะจ๊ะโอเคไหมเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ